สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคย หมากรุกไทย ไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า ทำลายแนวป้องกันนะครับ อยู่ในแอปหมากรุก ประลองหมากรุกไทยนะครับ ไทย Chess Duel นะครับ สามารถโหลดฟรีได้ทาง Play Store จับคู่มาเจอกับท่าน V Coffee ห้าห้าเจ็ดเจ็ด นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ คะแนน เป็นหมากสีขาวเปิดด้วยม้าโยงขวาครับ จังหวะนี้ทิ่ม ทิ่มใส่เราก็ต้องหนีครับนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็มาด้วยม้าเทียมเม็ดซ้ายนะครับ เหมือนเดิมนะครับ คู่ต่อสู้ไหลเม็ดขึ้นมาก็ดันเบี้ยไล่เม็ดขึ้นไป ไล่กลับไปก่อนนะครับ ไม่กลับนะครับ เลือกที่จะไปต่อนะครับ แล้วก็ตีเบี้ยคู่ขึ้นไป คุมพื้นที่กลางกระดานนะครับ ก็มาดูกันต่อครับว่าคู่ต่อสู้จะแปรขบวนแบบไหนนะครับนำเรือมาประกบคู่ทางด้านปีกซ้ายของ ของเรานะครับ ก็เสริมครับนะครับ เสริมสาครขึ้นไป คู่ต่อสู้ปูเบี้ยคู่ริมทางด้านปีกขวาของเราทำยังไง ก็มีทิ่มริม ถ้าเราจะเล่นหน้าเบี้ยก่อนครับ มีทิ่มริมก็ขึ้นมาเราปูสามเขาทิ่มคอควายขึ้นมา เป็นโพรงอีกจะได้เบี้ยสูงนะครับ ทิ่มเบี้ยสกัดขอไข่ขึ้นไป ขอไข่หกไปขอไข่ห้า ก็ดีนะเปิดคลองเรือ ถ้าคู่ต่อสู้ไม่เปิดก็อาจจะทิ่มฝังสูงนะครับ สูงริมไปครับ โอเค ทีนี้เรามาลุยกันตรงกลางครับ ก็ก่อนที่จะลุยกันครับ ก็ขอเก็บขุนก่อนนะครับ คู่ต่อสู้เสริมโคนขึ้นมานะครับ ไม่มีปัญหาครับ เก็บขุนเข้าป้อมทางด้านปีกขวาเรียบร้อย คู่ต่อสู้ขยายโคนออกมาทางด้านปีกขวาของเราก็นำเรือไปกดนะครับทำให้ว้าวุ่นกันนิดนึงนะครับ จะหลบหรือเปล่านะครับ แนวป้องกันของสีขาวก็มีหน้าขุนนะครับ มีโคนมีมีเบี้ยนะครับ ไปครับ กินเข้าไปก่อนนะครับ จังหวะนี้เราต้องเคลียร์ เราต้องเคลียร์ทางด้านปีกซ้ายของเราให้จบก่อน คู่ต่อสู้ดันเบี้ยมาหงายได้ก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ จังหวะนี้กินขึ้นกินขึ้นไปครับ กินขึ้นไปก่อน มาขึ้นมาดันโคนขึ้นไปตรงๆไม่ดีครับ เขาลอยมารุกได้นะครับ ลอยม้ารุก ถ้าเขามากินเราก็ดันคนขึ้นไปตรงไปทางฉีกไปทางด้านปีกซ้ายนะครับ ไล่ม้านะครับอ่าแต่นำเบี้ยกินก็นำคนยืนแท่นครับมณโฑนั่งแท่นไป ที่ตำแหน่งชอช้างหกนะครับ ป้องกันทางด้านปีกซ้ายนะครับเรือ เรือคลองยอหญิงนะครับของสีขาวก็ไม่สามารถทำงานได้กันเลย ซ้อนเรือ อืมกลัวเราจะกินสองเหรอ โอเค จังหวะนี้ จะเจาะยังไงทิ่ม ขึ้นไปเขากินกินเขาไม่กินตอบเป็นแท่นบังหน้าขุน ถ้างั้นเอาเรือออกก่อนครับนะครับ เมื่อคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้ไม่ ไม่ใช้คลองเรือนะครับทางด้านปีกซ้ายของเรานี่ครับไม่ใช้คลองเรือเราก็ยึดคลองเรือก่อน นะครับก็มีตาลงอยู่แค่ ไปกดม้านะครับกดม้า คู่ต่อสู้ระเบิดเบี้ยขึ้นมาแล้ว เอาเรือไปกดม้า ก็จะเป็นฝ่ายคู่ต่อสู้โจมตีก่อน ถ้าเรานำเบี้ยทางด้านขวามือกินขึ้นไป เขากินขึ้นมา เราค่อยเอาเรือเอาเรือไปกดนะครับ เรือตัวนี้กดขุนอยู่ดีและคู่ต่อสู้ยืนทรงอยู่นะครับ จะเอาเรือไปกด ก็กลัวเสียตาเดินครับจังหวะนี้ก็เลือกที่จะกินก่อนดีกว่านะครับ เมื่อวันก่อนนะครับเมื่อวันเสาร์ก็ไปเล่นที่ไปแข่งขันที่บางกะปินะครับ ไก่ข้าวฟ้าก็ ตัวร้อนๆครับไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับเล่นไม่ดีนะครับ ก็ท่านใดที่ดูไลฟ์สดก็ขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ได้อันดับที่สี่สิบสามนะครับอืมค่อนข้างค่อนข้างที่จะต่ำกว่าเกณฑ์เยอะนะครับ ก็หมากรุกก็มีแพ้มีชนะครับนะครับไม่ต้องคิดมากนะครับ อ่าจังหวะนี้ เขาทิ่มโคน ทิ่มโคนเราก็ถอยขึ้นมาเฉยๆนะครับ นะครับเอาเรือไปกดม้าก่อนครับ นะครับ ทิ่มโคนเราก็ถอยมาเฉยๆแล้วก็ดันขึ้นไปสู่กลางกระดานแนวรบนะครับ สีขาวก็เท่ากับเท่ากับสร้างบ้านให้สีดำนะครับ โคนของสีขาวก็ไม่ได้ใช้งานอ่าตัดสินใจกินเปิดหน้าขุนของเราครับ ขุนล่อเป้าอีกแล้วนะครับจะนำเรือมารุกเราหรือเปล่ามาจริงๆครับรุกมาหนึ่งดอกนะครับ เราก็ถอยกลับมา นำเรือมาจับโคนไหม ระเบิดเบี้ยขึ้นมาเลยครับ เปิดเบี้ยขึ้นมาเลยก็กินกันครับนะครับคู่ต่อสู้หงายเบี้ยกินเบี้ยฟรีนะครับ ก็ปล่อยไว้นะครับ พอคุ้มครองไม่ได้ก็เอาม้าตัดตัวป้องกันนะครับเพราะว่าถ้าเราดันเบี้ยขึ้นไป นะครับม้าเขาก็มายืนแท่นนะครับ เราดันเบี้ยทางขวาขึ้นไปโคนเขาก็ดันขึ้นมายืนแท่นจังหวะนี้ก็โจมตีม้าครับได้จังหวะกินดึงขุนขึ้นมานะครับแล้วก็ดันเบี้ยขึ้นไปนะครับ ทำให้ม้ามีปัญหาหนีไม่ได้ครับนะครับ โดนมัดมือมัดมือชกนะครับ ก็กินม้าฟรีนะครับแล้วก็เปิดรุกคู่ต่อสู้ก็เลยตัดสินใจนำม้าตัวล่างครับกินขึ้นมา เราก็นำโห เบี้ยกินจะแลกเรือกับเรา กินไหมไม่เอาดีกว่านะครับ ก็มีดันโคนขึ้นไป กับยกม้าอ่ายกม้าขึ้นไปต่อม้า ม้าคู่ต่อสู้เปิดไม่ได้เอาม้าขึ้นไปดีกว่าครับ จะกินม้าฟรีนะครับ คู่ต่อสู้ก็เลยนำเรือไป ผูกนะครับอ่าป้องกัน ป้องกันจุดอ่อนแล้วก็เสริมเข้าไปอีกครับอ่าเรือของสีขาวเป็นตัวป้องกันก็นำคนขึ้นไปไล่เรืออีก นะครับ เรือเปิดมาเราก็กินม้าฟรีได้นะ นะครับ แบบนี้ก็เอาเรือกินม้าก็ได้ครับ แล้วก็กินโคนอีกทีหนึ่ง เรือกินม้ารุกแล้วก็โคนกินเรือก็ได้ แต่ นะครับเดี๋ยว จะรุนแรงเกินไปครับเอาโคนกินเรือเฉยๆครับนะครับ แล้วก็เอาม้ากินนะครับปล่อยทิ้งโคนไปเลยอ้าว คู่ต่อสู้ ไม่กินโคนครับอืมน้อยใจอะไรหรือเปล่าครับ ไก่เก้าฟ้าก็ไม่ได้ทำรุนแรงนะครับโอ้แบตเตอรี่เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเสียบสายชาร์จก็ จบแล้วนะครับ ไปครับเสียบสายชาร์จแป๊บนึง นะครับ จังหวะนี้ก็ดันขุนขึ้นไปตรงๆดีกว่าครับนะครับ ดันขุนขึ้นไปตรงๆตรงๆรอบเป้าไปเลยนะครับ คู่ต่อสู้ก็จะได้ไม่ต้องเดินเรือนะครับ ให้เรือกดไว้อย่างเงี้ยนะครับเป็นการล่อเป้า สายชาร์จมาแล้วครับ นะครับก็ สักครู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขาดตอนนะครับอ่าเรียบร้อยครับดันขุนขึ้นไป ก็ความคิดเห็นปลายกระดานครับก็ ไม่ว่ากันนะครับแล้วแต่เราจะ ทำรุนแรงแค่ไหนนะครับจังหวะนี้ก็นำม้ากลับมาล็อกไว้นะครับเมื่อ คู่ต่อสู้ไม่ทำอะไรก็ล็อกไว้นะครับให้ขุนอยู่ตรงกลางนะครับ คู่ต่อสู้ไหลโคนมาจะมาโจมตีโคนของเรานะครับ จังหวะนี้ เอามารุกก็ติดเรือ เอาเรือรุก เอาขุนขึ้นไปก่อนดีกว่าอยู่ตากดครับแหมเสียวๆยังไงไม่รู้ครับ จังหวะนี้จะเอาเบี้ยมารุกเรานะครับ ก็นำเรือไปรุกก่อนนะครับ ก็คู่ต่อสู้ก็มีหนีได้สองทางนะครับ ถ้ามาผูกเบี้ยนะครับ ผูกเบี้ยไงก็เอาเรือรุกกินเบี้ยนะครับ คุณก็ต้องตกแปดอ้าว แบบนี้ก็ใช้ม้ากินครับ เดี๋ยวเราจะนำเรือไปรุกนะครับอ่าคู่ต่อสู้ใช้โคนรุกมาก็เอาโคนกินขึ้นไปเรียบๆครับ เรือมาก็เอาเรือซ้ำอีกทีนึงครับ ก็จนสวยงามนะฮะจนสวยงามจนสวยงามกลางกระดานนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า ทางช่อง YouTube ก็ดีนะครับ ทาง TikTok ก็ดี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าคลิปหน้าสวัสดีครับ